ขับรถอย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงหน้าฝน สวัสดีครับ ผมนายพิรพาส อมเรศเป็นช่างเทคนิคของศูนย์ฟอร์ดดอนเมืองครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนแล้วนะครับ การขับขี่อย่างปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกทริคการขับรถอย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงหน้าฝนครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ เปิดไฟหน้าและไฟท้าย ในช่วงที่ฝนตกหนักๆ หรือโดยเฉพาะกลางคืนส่งผลให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นเราแย่ยิ่งขึ้น ดังนั้นเราควรเปิดไฟหน้าและไฟท้าย เพื่อให้รถคันข้างหน้าและคันข้างหลังมองเห็นเราได้ชัดเจนมากขึ้นครับ ข้อที่สองนะครับ เปิดที่ปัดน้ำฝนให้แรงพอดีกับปริมาณฝนที่ตกลงมา กระจกหน้ารถก็เปรียบเสมือนดวงตาของเรา ดังนั้นเราควรเปิดที่ปัดน้ำฝนให้แรงพอดีกับปริมาณของฝนที่ตกลงมา เพื่อให้กระจกสะอาดและเราสามารถมองเห็นเส้นทางได้มากขึ้นครับ ข้อที่สาม เว้นระยะห่างกับคันหน้าให้พอดี เมื่อเวลาฝนตกนั้นส่งผลให้ถนนลื่นมากขึ้นครับ ดังนั้นเราควรเว้นระยะห่างกับคันหน้ามากกว่าปกติ สอง เท่า เพื่อเพิ่มระยะเบรกของเรา ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินจะสามารถหยุดรถได้ทันครับ ข้อที่สี่นะครับ ควบคุมความเร็วในการขับขี่ ในขณะที่ฝนตกถนนลื่น หากเราขับรถในความเร็วไม่ระมัดระวัง ก็จะยิ่งเพิ่มอุบัติเหตุได้มากขึ้นครับ เพราะรถมีโอกาสที่จะเสียหลัก หรือเสียการควบคุมได้ง่ายมากขึ้นครับ ดังนั้นเราควรรักษาความเร็วให้อยู่ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมทั้งปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุได้มากขึ้นครับ ในช่วงหน้าฝนหลาย ๆ พื้นที่อาจจะมีน้ำท่วมขัง แนะนำให้ลูกค้าหลีกเลี่ยง หรือลดความเร็วลง เพราะหากน้ำกระเด็นเข้าเครื่องยนต์อาจส่งผลเสียกับรถยนต์ได้ครับ ยังไงก็ขอให้ลูกค้าขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะนัดหมายเข้าใช้บริการ ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยครับ ศูนย์ฟอร์ดดอนเมืองยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ